ยาย ห้าโลหน่อยนึง นั่นเด้เราเบิ่งให้
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับมื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดไทยลาว ธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเพิ่นมีตลาดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีครับ โอ้ย ปูหน้าเราเท่เบิดล่ะ ล่อรถใหม่อยู่พี่น้องล่อรถใหม่ นะ กำลังสิเท่อยู่พี่น้อง
หอยหอมนี่โลเท่าใด
งามอยู่
หอยเรางามอยู่
เอาห้าโล
โลจักบาทก็ขาย
ห้าสิบห้าสิบบาทก็เอา
กำลังเท่
ห้าสิบบาทเอามามา
หกสิบเขาขายเขาซื้อหกสิบเนาะให้หกสิบมันแหละ
ยุ้มเอายุ้มเอาครับผมพี่น้อง เออ มาติเท่ลงอีกแล้วเท่เทียเดียวบ่ได้มันล้นกระสอบครับ ค่อยๆเท่ โอ้โห โดนซ่อนเนาะครับเด้อ ปูหน้าหลายอีหลีครับมื้อนี้ บางร้านก็โลละเศร้าโลละเศร้าหาครับเลือกบางใดมีหลายราคาครับ หาเพิ่นให้เลือกพร้อม นี่ตาโตใหญ่ๆ
เรียกโลเลย จัง
โอนซ่อน
เบิดแล้วบ่อีละเอานะแม่นี่
เทลง
เบิดแล้วบ่ แค่นี้บ่
โลละเก้าบาทที่ปูนา นี่ตาโตใหญ่ๆ โอนซ่อนหลายพี่น้องเออ ไตออกกูนะมันสดหลายว่าแต่เท่ กูนะมันจะออกจากกระสอบแล้วเนี่ย โอ้ยมันโตใหญ่อีหลีเลยพี่น้องเด้อปูนาเรา นี่นะโอ้ย
นี่นี่นี่
โอ้โห
เจ้านี่สร้างกันไหมนี่
ดูพี่น้องบรรยากาศ ขาย บรรยากาศสีสัน ยังว่าต้นเบิดอยู่ที่ปู
ว่าบ่มีถุงใหญ่ๆบ่ สี่โลสองร้อยสี่โลกับแปด เอาถุงใหญ่มาหน่อยไหม มัน ใหญ่ๆนะ
นี่ โอ้ โห พี่น้องโอ้ย เงียนเบิดเลยเนี่ย ใส่ปูหน้า ล้วนๆเลย เดี๋ยวพี่น้องลงไปข้างล่างดีกว่า บักหอยทราย ขายโลเท่าไหร่ครับพี่บักหอยทรายนี่ โลละห้าสิบบาทเพิ่นเดินบอกหอยทรายเดี๋ยวเพิ่นบอกหอยหยังหอยทรายเนาะ โอ้ย หอยทรายโลละห้าสิบเด้อครับเด้อ โอ้ย ยังระบาดทาง นี่ปูหน้า เลือกเอาเลือกเอาเรา โอ้ย โอ้โห ผู้ผู้ผู้แบกกับแบกลงมาเลยโอ้
มีไหนเอามาแต่ภาคใต้
แม่ลบเพิ่นเนอะ <laughs> ตอบยังเลยเนี่ย บักหอย เนี่ยพี่น้องโอ้ยเอียนเราก็มี
ไปใช้แล้วเจ้าของ
หลายขนาดเลย
กองจักบาทก็ปลาน่ะถามแล้วให้นี่ ห้าสิบบาท กองละห้าสิบบาทแม่ มาว่างเขายังไง
โอ้ยเป็นแข้งข้าวสารกันหลายเด้อครับเด้อ
นี่ของกลุ่มนะ
ปลากดไง ครับขนาดเด้อครับเด้อ โอ้ยปลาเนื้ออ่อน มาหอยหอม โอ้หมองนี้มีแต่หอยหอมนะครับเด้อ คือจะเป็นบักหอยหน้า แม่เราสิเบิดแล้วอีปูหน้า เฮ้ยเวลาเทลงข้าวเดียวเนาะแม่เนาะ ขายดีขนาดเลย
ยายขายโลจักพันจักบาท
นะครับ หลายเลยครับเด้อโอ้ยแมงแข้งคือหลายแต่ช่วงนี้
สดๆจ้ะสดๆจ้ะ
เพิ่นเอิ้นแมงแข้งอีหยังครับ
แข้งข้อจ้ะ
ประมาณนี้เป็นนางเพิ่นบ่
ตัวนางตัวแม่นี่นี่นี่
โอ้นี่แม่โลเท่าไหร่ครับแบบนี้
โลละพันห้าจ้ะ
พันหาซ้ำกันเนาะครับเนาะ
อันนี้จานละห้าสิบบาทจ้ะสดๆเลยจ้ะตัวนี้นี่ร้อยหนึ่งนี่ไตสดๆเลยจ้ะ
สดๆเลยยังไตง่วมๆอยู่นี่ สดๆเลยแม่งแข้งโลละพันหาได้ครับเด้อ หนอมงหนอใหม่โอ้หลาย โอ้ไปได้บ่เนาะมันซอยนี่
ไปบ่ได้ผู้ชาย
คนยังพูดน้อยๆอยู่
ผู้ชายไปยาก
<laughs> โอ้ยผู้ชายหมุนบ่ได้ด้วยเนาะ โอ้ย เด้มาเห็นเห็ดไข่เล่าแล้วตัวนี้เห็ดไข่จักบาทครับ
เฮ็ดแซ่จ้า
จักจาน
แม่ค้าจ้า
<laughs> จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับเด้อ
เอามากินได้พอลุงนะแล้วว่าเฮ็ดเฮ็ดแม่ค้าเราว่า
โอ้กินแหน่ละว่าผมกุดจีกับมี
ไทย
ว่าต้องถามว่าเห็ดไข่ดอกที่เห็ดแม่ค้านี่ล่ะ
ร้อยห้าสิบลดอยู่ร้อยสามสิบก็ได้
เห็ดปวกก็มีอยู่ครับเห็ดปวก
ฮะ
โอ้หมุนไปยากแน่จักหน่อยนะครับเด้อขอโทษขออภัยบางหม่องก็บ่ได้ถามราคาให้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันแออัดซะเหลือเกิน โลเท่าไหร่นี่ครับแบบนี้ ห้าสิบบาท เพิ่นเพิ่นกินเพิ่นกัดต้นเขาคือบ่หอยเชอรี่บ่เหรอ
ดูเดี๋ยวนี้แหละแม่เอ๋ยห้าสิบบาท
นี่ของเรา มันซ่อนแม่มันนี่แหละ
ลูกมันก็มีเด้อจ้า นี่ลูกมัน
<laughs> โอ้ ยอันนี้ผมเป็นลูกแล้วนี่หลาน
อันนี้โลเจ็ดสิบจ้า
เพิ่นเพิ่นสิกัดต้นเขาคือบ่หอยเชอรี่บ่เหรอ
บ่บ่บ่กัดเลยหอย
บ่หอยนี่ บ่คือบ่คือเชอรี่เด้อเนาะ อันหลานมันนี่โลเท่าไหร่ครับ
หลานมันโลสี่สิบบาท
สี่สิบบาท อันลูกมันนี่หาเนาะครับเนาะ อันพ่อกับแม่นี่โลละเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อไผมักหน่วยใหญ่
มีเอ้ยมีน้องมันพร้อม
มีฮอดเอื้อยฮอดน้องมองนี่ มีครบเบิด
โอ้มันจะมี
โลละเจ็ดสิบพอมัน
อหย่าง
หอยหน้า
โอ้หอยโอ้เหรอ
นี่อันอันนี้อันนี้ลูกมัน
อันนี้แล้วมันเป็นหอยทากมันสิใหญ่จ้า
แม่นครับผม
เอาไปเลี้ยงเลยเด้
ว่ากับพญแต้มสไตล์ไทบ้านเจ้าไปรอทางไหนมาทางคุณไปหรอบ่
ครับ แม่น
มีอย่างไรอยู่บ่
ก็คือกันนี่แหละ
งามงาม
ก็สู้ทางนี้บ่ได้
แม่ค้าบ่เฮือหอง
แม่ค้าก็งามทางนี้ทางคุณ
โอ้แม่ค้าก็งามโอ้คอยไปทางแม่ค้างามเนาะอยู่นี่แม่ค้าก็งามเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ ได้บักหอยหน้าครับผม ก็สิเอา
เจ็ดสิบจ้า
เอาไปปล่อยน้องสามันสิหนีบ่เหรอ
บ่นี่แหล้วเฮาก็มีอัน
เฮาบ่มีแนวล้อมแล้วมันสิหนีบ่ว่าฝนตกมันก็สิไปเด้อเนาะ
ฝนตกมันก็ได้
เป็นแต่อยากได้ไปปล่อยไว้เนาะผมว่า มันอยู่บ้านมันมีแต่บักหอยเชอรี่เนาะบักหอยนี่มันสิกินข้าวบ่ฮะแม่ มันสิกินข้าวบ่ฮะบ่คือเชอรี่นะเนาะ มันสิแซ่บนะผมว่า สิเอาแม่มันนี่บ่
โอ้ไซส์นี่ซะมันก็ไม่ได้แหละ
เดี๋ยวดอกต้นบักหอยหน้า ไปเฮา
หกสิบบาทในรถได้หกสิบห้า
เลาะไปเบิ่งทางพุ่นก่อน คนกันหลาย
หกสิบบาทอะไรเพื่อนกันอันนี้หกสิบอันนั้นห้าสิบ
คนหลายเด้อพี่น้องคนหลาย เลาะเบิ่งก่อน เลาะเลาะขึ้นไปทางพุ่นน้ำกัน เข้ากี่เข้ากี่ปาเต้ ทางนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ขึ้นมาบ่ทันหลายปานใดครับ ของขายกันหลายคือกัน ปูปลาทาง นี่นะครับ ทางนี้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นยังย้ายของบ่ทันได้แล้วอยู่
เพื่อนเขาก็จะขายน้ำเค็มควาย
แม่นหยังล่ะครับน่ะซองน้ำเนี่ย <laughs> โลเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้ยมันคือตัวใหญ่แท้ เพิ่งได้พี่น้องปูหน้าเราไปเบิ่งนำเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง เฮ้ย มาทางนี้กับปูคือกันนี่เราตัวใหญ่ๆ อืม นี่ ไปทางขึ้นแล้วบ้านนะ ไปอ้อมกลับไปเบิ่งทางเก่าพี่น้อง ไปเอา เลาะไปทางเก่านำกัน อืม เนี่ยกำลังหนึ่งไข่ สิหมุนไปป้องนี่แล้วเนี่ย โอ้ย เข้าไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่แข้งข้าวสาร สิหมุนไปอีกจังไดพี่น้องเลย มันสิพาหมุนกลับไปทางเก่าเลยล่ะแต่ว่าคือหลายแต่คน นี่พี่น้อง แล้วตักขายตักขายเลยพี่น้อง แล้วผมสิพาพี่พาน้องไปซื้อน้ำเหล้ากัน โลละห้าสิบบาท
เราบ่มีเงินอันนั้นเนี่ยบ่ค่อยยากนักเลย
ขายดีแล้วครับบักหอยนะ ขายดีขนาดบักหอยหน้า โลละห้าสิบบาทเด้อครับเด้อ
ตัวนี้มา ตัวนี้ก็ไว้ส่งเจ๊อันนั้น เจ๊อันนั้นนะบนกายมาเมื่อกี้นี้
อืม
ร้อยเศร้าแม่
อืม มันซ่อนหลาย
เห็ดไข่จ้ะเห็ดแค่บัว จานเท่าไหร่
ไปมุนไป
เฮียน
นี่พี่น้อง
อยากได้เฮียนตัวใหญ่จักบาท
อืม เอา
เจ้าข่อยอยากเอาตัวใหญ่เบิ่งตู้
อืม <laughs>
เอามาออมกิน
มีหลายหยกหลายอย่างครับผม ซ่อนหลัง ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็มีแห้งแค่ กิดโปมกิดรอ
นี่แม่ห้อยใหม่ได้
อันนี้ก็มันปูหน้าคือกัน อึ๊บ
บ่ได้แม่ หมูตุนเลย
นี่พี่น้องขึ้นมาตั้งแต่
สองพัน
โอ้นี่เด้นี่เด้ ให้พี่น้องเอาเบิ่งนี่กันนะ มึงเพิ่นเลือกอีปูนี่
ยาย หาโลหน่อยนึง นั่นเด้เราเบิ่งให้อยู่ เป็น เป็นร้อยห้าสิบอ่ะ
ขายในได้กับปูหั่นน่ะแม่
สี่โล
เอ้ามันเอาเลือกเลือกเอาได้อยู่ได้เนาะ
มันขายแม่ครับโลละเท่าไหร่ก่อน อืม โอ้ ครับเฮาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วแต่ว่าพี่น้องเฮายังแบกยังค้อนต่อ มาใหม่ขึ้นมาบ่ทันเบิดเด้อครับเพราะว่าฝนมันตกนำ นะ ก็แบกขึ้นมาแล้ว
อันนี้ฮอดร้อยอยู่บ่ อันนี้ดิอันอันอันซุก
บรรยากาศสีสันครับผมตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับคึกคักคือเก่าฝนกระตกลิ่นลิ่น สุดยอดเลยครับ นะ เออของ ขนขึ้นมาขนขึ้นมาบ่ทันได้เบิดเด้อครับเด้อ นะ นี่พูดอะ ซ้อมยังเลยแม่ บักหอยเรา ไปแล้วเรา สอบหอยสอบหอย บรรยากาศกำลังคึกคักเลยครับผม ฝนตกลินลิน เกือบหน่อยแล้ว ไข่ใส่เต็มถุงแยงเราอยู่
เอายังห้องยังห้องเอฟเอฟอยู่นะ โอ้
ก็ คุณครับทางคุณครับ ยาวไปทางคุณละครับทางเมื่อเฮา หลายคือเก่า